ถ้าจากพี่โบก็พี่โบว่า culture เราเนี่ยคือทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราทำคือเราเป็นเราเป็น leader แต่เราไม่ได้เป็นเจ้านายยุคเก่านะคะนี่นี่คือใช่นี่คือ culture ที่นี่
ไม่ bossy อืม
อืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยเข้ามาหาพี่โบเนี่ยเข้ามาง่ายมาก แต่เราโค้ชให้น้องเนี่ย
อืม
อืมอืม
ได้ใช้เขาเรียกว่า skill ตัวเองในการคิดวิเคราะห์นะคะเพื่อที่เรามองว่าไอ้ skill พวกเนี้ยสำคัญมากในการออกไป
อืม อืม
ถ้าน้องคิดได้เองน้องจะเดินออกไปได้ด้วยตัวเอง
จริง
นะคะแล้วก็ไปเป็น auditor ที่น่าเชื่อถือที่ลูกค้ามีเราอยู่เป็น auditor แล้วภูมิใจอ่ะ
อืม
เสริมนะครับเสริม
เสริมเลย
ใช่เสริมได้เลย
คือว่าถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับการ training เนี่ยมีเมื่อกี้จบการ training ใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับการ
อืม
flexible policy มีไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อีกอย่างสำคัญมากคือเรื่อง well being
อืม
นะครับเรารู้แหละว่าการทำงานเนี่ยมันมีปัญหา นะครับก็พยายามจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยไม่เครียด
อ๋อดี
ใช่ครับ
อืม
จัง
ด้วยการพยายามจัดกิจกรรมต่างๆครับทั้งเป็นเกมกีฬาดนตรีเต้นก็มี
โอ้
ใช่เรามีชมรม
นะครับอืม
ดี
เยอะ
ชมรมใช่ครับให้น้องได้มาได้มาจอยกันแล้วก็มาใช้เวลาร่วมกันนะครับเออบางครั้งทำงานอย่างเดียวเปลี่ยนโหมดบ้างก็ดี
จริงค่ะ
นะครับเออใช่ครับเป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนกิจกรรมจากการทำงานเนี่ยเป็นกิจกรรมอื่นๆบ้าง
ค่ะ